สำหรับผู้ที่เกิดในราศีธนูนะครับก็ถือว่าเป็นราศีที่มีโชคมีข่าวดี และก็มีความก้าวหน้าของชีวิตเนี่ยแบบก้าวกระโดดเลยทีเดียวนะครับที่เป็นอย่างนั้นเนี่ยเพราะว่าคุณได้รับผลที่เป็นบวกนะครับจากการเปลี่ยนแปลงของดวงดาวในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า นี้นะครับเพียงแต่ว่าข่าวดีที่เกิดขึ้นนั้นนะครับบางทีอาจจะทำให้ชาวราศีธนูเนี่ยต้องเจอกับสิ่งใหม่ๆนะครับเช่นบางคนมีเรื่องของที่อยู่อาศัยใหม่หรือบางคนเนี่ยมีเรื่องของการเปลี่ยนและก็ย้ายที่ทำงานใหม่นะครับซึ่งไม่ได้แปลว่าไม่ดีนะครับเพียงแต่ว่าในช่วงรอยต่อหรือว่าช่วงของการเปลี่ยนแปลงนั้นอาจจะส่งผลทำให้เราเกิดความเครียดความวิตกกังวลใจอยู่บ้างนะครับแต่อย่างน้อยถ้าหากคุณได้มีโอกาสในเรื่องของการเตรียมตัววางแผนชีวิตเอาไว้ล่วงหน้าในแต่ละเดือนนั้นนะครับก็น่าจะเป็นสิ่งที่ทำให้เกิดความสำเร็จและก็เกิดข่าวดีนะครับสำหรับชาวราศีธนูได้เช่นเดียวกันนะครับหรือแม้กระทั่งในเรื่องของจังหวะที่เกี่ยวข้องกับเรื่องโชคลาภการเงินนะครับต้องบอกว่าปีนี้ราศีธนูเป็นราศีที่มีโอกาสนะครับจะมั่งคั่งร่ำรวยหรือว่าสามารถที่จะเก็บออมรอมริบนะครับออมเงินได้มากกว่าช่วงปีที่ผ่านมาด้วยครับ